สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวิดีโอในวันนี้ผมจะทำกล่องไฟหรือว่า Power Box ที่จะจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้เรานะครับแต่ว่าจุดประสงค์ของ Power Box ที่จะทำในวันนี้คนละอย่างกับในตอนที่แล้ววิดีโอที่ผ่านมานั้นผมนำเสนอ Power Box ขนาดเล็กเอาไว้สำหรับประจำบ้านนะครับแต่ว่าชุดที่จะทำขึ้นมาในวันนี้สำหรับเอาไว้ไปใช้งานยามที่เรามีกิจกรรมนอกบ้านนะครับเดินทางไป แคมปิ้งไปกางเต็นท์นะครับเราก็นำกล่อง Power Box เพื่อไปเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับ วิดีโอวันนี้ได้รับผู้สนับสนุนนะครับก็คือเป็นชุดเครื่องมือ ยี่ห้อ KENDO นะครับภายในนี้จะมี เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆมากถึง หกสิบสี่ ชิ้นนะครับซึ่งผมจะพูดถึงรายละเอียดอุปกรณ์นี้ ตอนท้ายของวิดีโอครับ สำหรับกล่องที่จะนำมาใส่นะครับเป็นกล่องเครื่องมือผมสั่งซื้อมาจากใน LAZADA ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้ารวมค่าส่งก็ประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ บาทแต่ว่า ถ้าท่านซื้อในช่วงที่โปรโมชั่นก็คือใกล้ๆนี้ก็คือวันที่ แปด เดือน แปด เนี่ยผมเชื่อว่าของใน LAZADA หลายชิ้นลดราคาก็ลองไปเช็คราคาอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะถูกกว่าที่ผมซื้อก็ได้นะครับความลึก ยี่สิบสาม เซน ความยาวคือ สี่สิบเอ็ด เซน แล้วก็ความกว้าง ก็คือ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบเจ็ด แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต อันนี้ราคา หกพัน บาทเป็นขนาด หนึ่งร้อย แอมป์อาว สิบสอง โวลต์นะครับซึ่งประกอบ อุปกรณ์ที่เป็น Balancer และ BMS มาเรียบร้อยแล้ว อินเวอร์เตอร์แบบ Switching ให้คลื่นออกมาเนี่ยเป็นแบบเพียวไซซึ่งจะสามารถใช้กับพวกมอเตอร์ได้ดีไม่มีเสียงครางนะครับการหมุนจะ ราบรื่น ขนาด สามพัน วัตต์นะครับแต่ว่าเป็นวัตต์ peak หรือว่าเป็นวัตต์ที่ทางโรงงานเขาวัดอย่างไรไม่รู้แต่ว่าเราใช้จริงก็คงได้แค่พันกว่านะครับ ด้านนี้ก็ต่อไฟบวกลบเข้ามาตรงนี้นะครับก็ นี่ บวกมาเข้าตรงนี้นะครับลบก็มาเข้าตรงนี้แต่ว่าเราจะต้องมีสวิตช์ตัวหนึ่งนะครับเป็นเบรกเกอร์หรือจะเป็นสวิตช์แบตเตอรี่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมใช้เบรกเกอร์เพราะว่าราคามันไม่แพงแล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับขนาด สี่สิบ แอมป์ผมจะไปต่ออุปกรณ์ที่เป็นตัวชาร์จ ห้า โวลต์ที่เป็น USB แบบนี้แล้วก็ไปต่อกับเต้ารับสำหรับเสียบ ช่องแบบที่จุดบุหรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ ก็มาต่อช่องนี้ ช่องตรงนี้เนี่ยมันติดอยู่กับอินเวอร์เตอร์ซึ่งผมจะใส่ไว้ในกล่อง ผมจะต่อไฟ ออกมาเข้าเต้ารับที่เป็นเต้ารับแบบปกติทั่วไปแบบนี้ และจะติดตั้งเอาไว้ตรง นอกกล่องนะครับ พัดลมดูดอากาศ เป็นพัดลมดูดอากาศจากในในในกล่อง แล้วไปเป่าออกข้างนอกนะครับ ซึ่งเป็นพัดลมขนาด สาม นิ้วตัวละ ห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้ก็ ซื้อได้ตามร้านที่ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับ ส่วนตัวอินเวอร์เตอร์นี่ราคา สองพันสี่ร้อย บาท แล้วก็ผมมีตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้ มันจะขึ้นเป็นขีดๆ แล้วก็จะบอกโวลต์ว่ากี่โวลต์ ซึ่งก็จะต่อมาจากจุดนี้นะครับ ก็คือพอเราเปิด เปิดสวิตช์นะครับ เปิดเบรกเกอร์เนี่ย ไฟก็จะจ่ายมาที่อุปกรณ์ สาม ชิ้นนี้นะครับ แต่ด้วยน้ำหนักของแบตเตอรี่ที่มีมากเนี่ย ผมจึงทำแผ่นไม้อัดนะครับ เอาไปเสริมที่ด้านล่างของกล่อง โดยที่ไม้อัดเนี่ยผมทำเป็น เป็นล็อกเอาไว้นะครับสำหรับล็อกแบตเตอรี่ไม่ให้มีการขยับเขยื้อนนะครับ เวลาเราเอาแบตเตอรี่วางลงไป แล้วก็ตรงนี้ผมก็จะติดตั้ง อินเวอร์เตอร์แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ผมจะติดตั้งเป็น control Charger ของโซล่าเซลล์นะครับ เพื่อให้ ทุกอย่างมันอยู่ในกล่องยกเว้นตัวชาร์จที่เสียบปลั๊ก สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เราแยกไว้ต่างหากนะครับ ช่องตรงนี้มันเป็นช่องสำหรับเอาลมเอาลมเย็นเข้าไปนะครับ ช่องตรงนี้ก็จะเป็นช่องของพัดลม ที่จะดูดเอาอากาศร้อนออก แล้วก็ส่วนด้านนี้ ตรงนี้ก็มี เป็น main switch นะครับ หรือว่าเป็นเบรกเกอร์ที่จะตัดต่อแบตเตอรี่ แล้วก็ ตรงนี้ เสียบ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ผมดัดแปลงอินเวอร์เตอร์โดยการถอดเต้ารับของอินเวอร์เตอร์นี้ออกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ แล้วต่อสายของเต้ารับเนี่ยออกมาเพื่อไปต่อกับเต้ารับที่อยู่นอกกล่อง สายเส้นนี้จะเป็นสายสวิตช์ เปิดปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ ผม ผมต้องอยู่ในตำแหน่งปิด แล้วก็ต่อสายออกมาหนึ่งคู่ก็คือคู่นี้ เพื่อเอาไปต่อกับสวิตช์ที่อยู่ภายนอก นอกจากนี้ผมยังดัดแปลง สาย พัดลมนะครับ อันนี้คือเป็นพัดลม ของอินเวอร์เตอร์เนี่ย ผมต่อสายจ้ำออกมาหนึ่งคู่ เพื่อที่จะไปต่อกับสายของพัดลม ที่อยู่ที่ ติดตั้งอยู่ที่กล่องนะครับ เมื่อพัดลมของอินเวอร์เตอร์ทำงานเนี่ย ก็จะทำให้พัดลมตัวใหญ่ทำงานด้วย อันนี้คือสายที่มาจากแบตเตอรี่ครับ ผมก็จะมาต่อ กับ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ตรงด้านล่างของเบรกเกอร์นะครับ ก็จะไปต่อกับ อินเวอร์เตอร์ ก็คือเมื่อไหร่ที่เราเปิดเบรกเกอร์นะครับ ไฟ จากแบตเตอรี่ก็จะไปหาอินเวอร์เตอร์ สายที่ผมกำลังต่ออยู่นี่คือสายที่ รับไฟมาจากแผงโซล่าเซลล์ ที่จะมาต่อให้กับ ชุด control Charger ซึ่งก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ เราจะต้องมีสายแปลงจากหัวของ เอ็ม พี ซี มาเป็นหัว เอ็กซ์ ที หกสิบ แล้วก็เสียบเข้าตรงนี้ สายอีกด้านหนึ่งก็จะมาต่อที่ control Charger ของ โซล่าเซลล์นะครับ ก็คือมาเข้าที่ตรง ตรงแผง สายดำก็ไปเข้าลบ สายสีฟ้าผมแทนเป็นสายบวกนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่ต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะไม่ผ่าน เบรกเกอร์นะครับ ก็คือเราสามารถชาร์จแบต โดยที่ไม่ต้องไปเปิดเบรกเกอร์นะครับ ถ้าผมเสียบตรงนี้ ที่ control Charger มันจะขึ้นสถานะว่ามีการชาร์จไฟนะครับ มีลูกศรกระพริบ บอกว่าไฟ สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ ผมจะทำการวัดแอมป์ดู ชาร์จอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด แอมป์นะครับ ตอนนี้ แต่สายที่ผมต่อมาจากแผงโซลาร์เซลล์มันเป็นสายชั่วคราวสายเส้นเล็ก เดี๋ยวเวลาใช้งานจริงเนี่ยผมจะใช้สายเส้นใหญ่ สี่ square มิลขึ้นไปนะครับ แอมป์น่าจะสูงขึ้นกว่านี้ บ้าง นี่คือจุดต่อสายสำหรับ ใช้กับเครื่องชาร์จไฟบ้านครับ ผมต่อมาจากแบตเตอรี่ สายสีแดงนั่นขั้วขั้วบวกต่อมาจากขั้วบวกของแบตเตอรี่ ส่วนสีดำต่อมาจาก ปลายสายของ BMS นะครับ แล้วก็มาโผล่ด้านนอก ที่อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ ปลั๊ก มาเสียบตรงนี้นะครับ เครื่องชาร์จก็จะทำงานนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องชาร์จตัวเล็ก ที่กระแสชาร์จอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด แอมป์ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่านานหน่อยถ้าต้องการให้ชาร์จเร็วกว่านี้ก็เพิ่มแอมป์ของเครื่องชาร์จนะครับ จะทดสอบการใช้งานนะครับ ถ้า เปิด เบรกเกอร์ เปิดเบรกเกอร์ปุ๊บก็ด้านหน้านี่ครับ ก็จะมีไฟ โชว์ให้รู้ว่าไฟกี่โวลต์นะครับ ตอนนี้คือ สิบสามจุดหก แล้วก็ช่องที่เป็นช่องจ่ายไฟ สำหรับชาร์จอุปกรณ์ที่เป็นสาย USB ก็ใช้ได้นะครับ รวมทั้งถ้าเราต้องการอุปกรณ์ที่เป็น เสียบกับที่เสียบ ที่จุดบุหรี่แบบนี้ สิบสอง โวลต์ก็จะใช้ได้ แต่ถ้าต้องการจะใช้ อุปกรณ์ที่เป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับ เราจะต้องทำการเปิดอินเวอร์เตอร์ โดยการเปิด สวิตช์ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้มีสวิตช์ตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ พอเปิดปุ๊บ สามารถที่จะใช้อุปกรณ์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ มาเสียบที่นี่นะครับ ผมเอา หินเจียนะครับ นี่หินเจีย หนักประมาณ ประมาณ สิบสอง กิโลนะครับ น้ำหนักของแบตเตอรี่นั้น เก้าจุดห้า กิโลบวกด้วยอินเวอร์เตอร์แล้วก็กล่องก็คือประมาณสัก สิบสอง กิโล ต้นทุน ประมาณ หมื่น กับ ห้าร้อย บาทนะครับ มาจากแบตเตอรี่ หกพัน บาท อินเวอร์เตอร์ สองพันห้าร้อย บาท กล่อง หนึ่งพัน บาท แล้วก็อุปกรณ์พวกปลั๊กพวก ที่ชาร์จ USB ที่ชาร์จไฟบ้านที่ชาร์จไฟจากโซล่าเซลล์รวมแล้วก็ประมาณสัก หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทก็กลายเป็น หมื่น ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ทั้งกล่องนี้เราก็จะได้ กล่องไฟที่จ่ายไฟให้ ประมาณ เก้าร้อย วัตต์นะครับ ผม คำนวณจาก วัตต์ของ แบตเตอรี่ก็คือ สิบสอง คูณด้วย หนึ่งร้อย แอมป์อาวร์ มันก็คือ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงเราไปผ่านอินเวอร์เตอร์ ซึ่งมันสูญเสียค่าประสิทธิภาพนะครับ ก็ประมาณสัก ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราใช้ได้จริงก็ประมาณ เก้าร้อย วัตต์ หมายความว่าถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สี่สิบห้า วัตต์ เราก็จะใช้ได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่เป็น สิบสอง โวลต์ ก็จะใช้ได้นานกว่านั้นนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ สิบสอง โวลต์นั้นไม่ต้องผ่านอินเวอร์เตอร์นะครับ ไม่ต้องสูญเสียตรงนั้น สำหรับรายการ อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ประกอบขึ้นเป็น Power Box ตัวนี้ ผมจะใส่รายละเอียดลิงก์ของร้านค้าอยู่ใต้วิดีโอนะครับ อยู่ในช่องคอมเมนต์ช่องแรกแล้วก็ช่องรายละเอียดของวิดีโอ ผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ของวิดีโอนี้ก็คือชุดเครื่องมือยี่ห้อ KENDO นะครับ ผมจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูภายใน ฝั่งนี้ก็จะมีระดับน้ำมีคีม คีมตัด คีมปากจิ้งจกนะครับ ประแจเลื่อน ประแจเลื่อนนี้โตสุดได้หนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ไขควงที่เป็นไขควงปากแฉก ไขควงปากแบน ที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นกรรไกร สามารถตัดกระดาษ ตัดกระดาษได้ และก็ตัดเหล็กแผ่นบางๆนะครับ พวกสังกะสีเมทัลชีตนะครับ อันนี้เป็น เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัดได้อย่างสบายๆนะครับ เนื้อเหล็กก็คุณภาพสูงตาม เกรดของเยอรมันนะครับ ตลับเมตร มีความยาว สาม เมตรนะครับ ให้มาด้วย ไขควงวัดไฟประแจ L ตั้งแต่เบอร์ หนึ่งจุดสองเจ็ด จนถึงเบอร์ หก นะครับ ก็ รวมแล้วทั้งหมด หกสิบสี่ ชิ้นนะครับ เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์แน่ๆนะครับ เหมาะที่จะมีไว้ประจำบ้านนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์ของตัวแทนจำหน่ายโดยตรงก็คือ Modern Tool นะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็ทางเว็บขายของออนไลน์อื่นๆทั่วไปนะครับ อย่างเช่น LAZADA เป็นต้น สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม SomchaiDIY วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ